สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ Krufah ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในบทที่ สิบเอ็ด การวัดความยาว เรื่องการวัดความยาวเป็นเมตรนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนสามารถวัดความยาว โดยมีหน่วยเป็นเมตรได้ถูกต้องนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนเล่มสอง หน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ เรามาพัฒนาความรู้กันก่อนนะคะนักเรียน นักเรียนยังจำได้ไหมคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ Krufah ได้สอนนักเรียนในเรื่องของการวัดความยาว โดยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะรู้จักการใช้ไม้บรรทัดแล้วนะคะว่าก่อนการวัดสิ่งของนั้นนักเรียนจะต้องวางไม้บรรทัดทาบไปกับสิ่งของที่จะวัด โดยให้เลขศูนย์ตรงกับปลายด้านหนึ่งของสิ่งของที่จะวัด และวัดความยาวจากปลายอีกด้านหนึ่งของไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ คราวนี้ Krufah ต้องการจะวัดแถบสีฟ้าแถบนี้นะคะ ว่ามีความยาวเท่าไหร่ โดย Krufah ใช้ไม้บรรทัดที่มีความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะคะ เมื่อ Krufah วัดแล้วนะคะ ความยาวเนี่ย มันไม่ ไม้บรรทัดของ Krufah เนี่ยไม่พอที่จะวัดแถบสีฟ้าค่ะ เพราะว่าเมื่อ Krufah นำไม้บรรทัดนะคะ ที่เลขศูนย์เนี่ยตรงวางไม้บรรทัดให้เลขศูนย์ตรงกับ ปลายด้านหนึ่งของแถบสีฟ้าแล้วนะคะ มันสุดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็คือ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ไม้บรรทัด Krufah ไม่พอวัดนะคะ Krufah ก็เลยทำการมาร์กจุดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็นำไม้บรรทัดเนี่ยมาวัดให้เลขศูนย์ตรงกับจุดนี้นะคะ แล้ววัดต่อไปอีกนะคะ ซึ่งวัดได้อีก สามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็วัดอีกครั้งหนึ่งได้อีก สามสิบ เซนติเมตร และส่วนที่เหลือ Krufah นำไม้บรรทัดนะคะวัด ซึ่งดูจากภาพขยายตรงนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่า เมื่อสุดขอบแถบสีฟ้านะคะ ก็จะอยู่ที่เลข สิบ ดังนั้นความยาวก็คืออีก สิบ เซนติเมตร หรือว่า สิบ ซอโซ่มอมาจุดนะคะ ดังนั้นนะคะ แถบกระดาษยาวมากกว่า สามสิบ เซนติเมตร ใช่ไหมคะ Krufah จึงจะต้องมีการใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวทั้งหมด สาม ครั้งกับอีก หนึ่ง ครั้งคือ ได้ สิบ เซนติเมตรนะคะ อีกหนึ่งครั้งได้ สิบ เซนติเมตร ดังนั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ แถบสีฟ้าแถบนี้จึงมีความยาวเท่ากับ สามสิบ บวก สามสิบ บวก สามสิบ บวก สิบ เท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร นั่นเองค่ะนักเรียน เท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ อ่า เท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ทีนี้ความยาวหนึ่งเมตรที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นักเรียนทราบไหมคะ ความยาวหนึ่งเมตรเนี่ยก็คือเท่ากับความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนั่นเองนะคะ เมื่อ Krufah นำไม้เมตรมาวัดแถบกระดาษแถบสีฟ้าแถบเดิมที่เราวัดกันไปเมื่อกี้นี้นะคะ เท่ากับหนึ่งเมตรเลยนะคะ ดังนั้นเมื่อก่อนเมื่อเมื่อเมื่อกี้นี้นะคะ เราวัดความยาวด้วยไม้บรรทัดที่ใช้หน่วยเป็นเซนติเมตร เราวัดได้หนึ่งร้อยเซนติเมตร ในแถบสีฟ้าแถบเดียวกันนำไม้เมตรมาวัดได้เท่ากับหนึ่งเมตร ดังนั้นหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร หรือหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนจะสังเกตนะคะว่าเมื่อนักเรียนใช้ไม้บรรทัดที่มีหน่วยวัดเป็นเซนติเมตร นักเรียนจะต้องวัดทั้งหมดสามครั้งกับอีกหนึ่งครั้งก็คือสี่ครั้งนะคะ ทั้งหมดสี่ครั้ง แต่ถ้าหากนักเรียนใช้ไม้เมตรวัด นักเรียนวัดเพียงแค่ครั้งเดียวเองค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเห็นได้ว่าการที่เราจะวัดสิ่งของนะคะ เราก็จะต้องดูความยาวของสิ่งของนะคะ ว่าเราควรจะเลือกใช้เครื่องมือใดมาใช้ในการวัดนะคะ ทีนี้เรามาวัดความยาวกระดานอันนี้กันนะคะ ว่ายาวเท่าไหร่ โดย Krufah ใช้ไม้เมตรเป็นตัววัดนะคะ เพราะว่ากระดานเนี่ยมีความยาวมากเลย ถ้าใช้ไม้บรรทัดที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรวัดเนี่ยจะต้องวัดหลายครั้งมากๆนะคะ ดังนั้นครั้งนี้ Krufah จะขอใช้ไม้เมตรในการวัดนะคะ เช่นเดียวกันกับเมื่อกี้เลยค่ะไม้เมตรหนึ่งเมตรเนี่ยไม่เพียงพอที่จะวัดกระดาน ดังนั้น Krufah ก็จะขีดเส้นไว้ก่อนนะคะ ว่าเมื่อวัดแล้วถึงตรงนี้เนี่ยความยาวคือหนึ่งเมตรนะคะ เสร็จแล้ว Krufah ก็จะวัดต่ออีกนะคะ วัดเอาไม้เมตรมาวัดต่ออีกครั้งหนึ่งมาอีกหนึ่งเมตร ก็จะเป็นทั้งหมดกี่เมตรแล้วคะสองเมตรนะคะ เสร็จแล้ว Krufah ก็นำไม้เมตรมาวัดอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนะคะ Krufah ใช้ไม้เมตรวัดทั้งหมดสามครั้ง และความยาวทั้งหมดนะคะก็คือสามเมตรนะคะ ดังนั้นกระดานดำนี้ยาวสามเมตรนั่นเองค่ะนักเรียน นักเรียนเข้าใจแล้วไหมคะว่านักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการวัดความยาวเป็นเมตรเนี่ยเมตรเป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้บอกความยาวใช่ไหมคะ โดยใช้อักษรย่อก็คือมอม้าจุดนะคะอ่าอันนี้เป็นอักษรย่อของเมตรนะคะ ซึ่งความยาวหนึ่งเมตรเท่ากับความยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะอ่าเดี๋ยว Krufah จะเขียนให้นักเรียนดูนะคะ ความยาวหนึ่งเมตรเท่ากับความยาวเท่าไหร่คะหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ อ่าโดยเมตรเนี่ยเมตรนะคะมีหน่วยย่อเป็น มอม้าจุดนั่นเองค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ Krufah ไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะเพียงแค่ให้นักเรียนทำสนุกคิดพิชิตคิดเร็วให้เสร็จนะคะแล้วถ่ายรูปส่งให้ Krufah นะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ